สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟสบุ๊ค ทุกท่านครับ วันนี้เรามาดูผลงานนะครับของงวดที่ผ่านมากันนะครับ งวดที่ผ่านมาวันที่16 พฤษภาคมนะครับ2567เรามาดูสูตรต่างๆนะครับที่ เดินนะครับจากงวดที่ผ่านมานะครับสูตรแรกก็จะเป็นสูตรนะครับวิ่งบนนะที่เดินต่อ นะครับงวดนี้ เป็นงวดที่3แล้วนะครับนะจากเป็นสูตรตำแหน่งวิ่งปักหลักหน่วยบนนะครับ งวดแรกเข้าหลักหน่วยนะงวดที่ผ่านมานะครับเข้าหลัก10ในงวดนี้ เข้าสู่ตำแหน่งหลักร้อยนะครับ เข้าหลักร้อยนะก็เป็นสูตรที่เดินต่อนะครับ วันนี้ก็จะลง นะข้อมูลสูตรนี้เป็นข้อมูลแรกนะครับนะสำหรับงวด วันที่1มิถุนายนนะครับ1มิถุนายนนะงวดนี้นะครับ1มิถุนายน2567นะครับ เรามาดูสูตรที่2นะครับซึ่งเป็นสูตรวิ่งปักหลักหน่วยบนนะปรากฏว่ามาครบ นะ ทั้ง2สูตรเลยนะครับสูตรแรกมา2ตัวเลยนะครับ9กับ0นะครับสูตรที่2เข้าหลักร้อยนะครับหลัก10ด้วยนะก็สูตรนี้นะครับก็จะลงข้อมูลนะเป็น คลิปถัดไปนะครับเสียดายจับชุดนะครับ4ตัวนะครับ จับชุด4ตัวนั้นเข้าไปข้างล่างแทนนะครับนะเพราะว่า9กับ0นั้นมาด้วยกันสูตรนี้นะครับเราไม่ได้จับนะตัวที่มาด้วยกันนะครับเราไม่ได้จับก็เลย พลาดนะครับ ถ้าจับก็จะเป็น6ชุดนะ6ชุดนะครับก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับนะสำหรับสูตรนี้ เดี๋ยวจะลงข้อมูลเป็นคลิปที่2นะครับถัดไปนะครับ และก็มาดูสูตรเลขวิ่งล่างนะครับระยะยาวนะสูตรเลขวิ่งล่างระยะยาวนะครับสูตรนี้7กับ6นะครับก็เข้า6นะครับ2ตัวล่างเนาะ เอาตำแหน่งหลัก10นะครับ เลขวิ่งน่าจะหมดแล้วนะครับทีนี้เรามาดู นะครับ ผลงานนะครับ ของงวดที่ผ่านมากันนะครับ 2ตัวล่างนะครับออก60นะครับ60พลาดนะครับพลาดไปนะ2ตัวล่างงวดนี้นะครับออก60นะครับ <laughs> มาแค่0หลัก10นะครับหลักหน่วยนั้นหลุดไปแล้วนะครับวิ่ง7กับ6นะครับน้องก็มานะในเลข6นั่นเองนะครับนะโอ้โหน่าเสียดายมากงวดนี้นะครับ2ตัวล่างนะไม่พลาดในตำแหน่งหลักหน่วยไปนะครับนะรู้สึกว่างวดนี้จะพลาดหลักหน่วยทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเนาะ แล้วก็3ตัวบนนะครับโอ้โหหลักร้อยบนฟันเด่นเน้นๆเลยนะครับ มาเต็มๆนะหลักร้อยบน6นะครับ หลักร้อยบน6มาเต็มๆเลยนะครับแล้วก็1567นะครับมาเนาะ2ตัวบน2ตัวนะครับที่เป็นสูตรวิ่งปักหลักร้อยบน0กับ4นะครับสูตรยังเดิมที่เลข6นะครับนะเลข0นะครับเนาะ ก็ สูตรนี้น่าใช้ได้ต่อนะครับนะแต่ก็น่าจะจัดไปเป็นที่ เลขวิ่งบนนะครับ04นะ วิ่งบน ปักหลักร้อยนะครับนะผมเอาสูตรไว้ไหนเอ่ยนะ น่าจะไม่ได้เก็บไว้นะครับ วิ่งร้อยบนตัวเดียวนะครับนะวิ่งหลักร้อยบนตัวเดียวเนาะโอเคนะครับก็ เดี๋ยวลงเป็นคลิปต่อเนื่องกันไปนะครับน่าจะลงพร้อมข้อมูลหลักร้อยบนกันแล้วกันนะครับนะ40นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเป็นสูตรนะแยกออกมาอีกทีหนึ่งนะครับนะวิ่งนะครับ2ตัวบนนะครับสูตรนี้เดินต่อเนื่องหลายงวดแล้วนะครับนะก็นำมาเป็นข้อมูลนะครับ งวดที่แล้ว17นะครับเข้าหลักร้อยงวดนี้นะครับ40เข้าหลักหน่วยเนาะ งวดนี้ที่พลาดไปน่าจะเป็นตำแหน่งหลักหน่วยเช่นกันนะครับเหมือน2ตัวล่างเลยนะครับหลัก10 9มานะครับ ทุกสูตรเลยนะ แล้วก็หลักหน่วยนะครับเข้าสูตรเดียวนะครับ สูตร7ตัวนะสูตร6ตัวที่ตอนแรกว่าจะเลือกใช้ข้อมูลสูตรเดียวนะครับก็ หลุดกันไปนะครับงวดนี้ก็ไม่มีอะไรแก้ตัวนะครับหลุดในตำแหน่งหลักหน่วยนะ ตำแหน่งเดียวก็เลยพลาดไปเลยนะครับนะ หลักหน่วยหลุดไป1สูตรนะครับ ก็ ไม่มีอะไรแก้ตัวก็รอแก้ไขนะครับได้แค่ ตำแหน่งหลักร้อยหลักสิบมาตรงนะครับนะพลาดตำแหน่งหลักหน่วยไปไม่งั้นก็เกือบ แตก3ตัวบนกันนะครับนะเสียดายเลข5นะครับไปอยู่ในตำแหน่งหลักพันแทนนะครับ ก็ พลาดกันไปนะครับนะเนื้อเน้นๆเลยเนาะ เราจะว่าไงนะครับสูตรนั้นก็เป็นเพียงแค่การคาดคะเนนะ และก็คาดเดาเท่านั้นนะครับอย่างน้อยเราก็ใช้วิจารณญาณของเราในการรับชมนะครับแล้วก็ ตัดสินใจนะครับด้วยตัวท่านเองนะเรามาดูนะครับ สูตรแรกของวันนี้นะครับกันต่อเลยนะเดินต่องวดนี้เป็นงวดที่3แล้วนะครับ ในตำแหน่งงวดนี้เข้าหลักร้อยนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับนะตอนแรกเป็นสูตรวิ่งปักหลักหน่วยนะครับงวดที่ผ่านมาเข้าหลัก10ก็จัดมาเป็นเลขวิ่งนะครับก็วิ่งต่อเนื่องนะครับไม่ผิดหวังนะ690นะครับเดินต่อเป็นงวดที่3แล้วสำหรับสูตรนี้นะ ก็จัดกันต่อเลยนะครับใช้งานกันต่อเข้าตำแหน่งหลักร้อยนะครับในงวดนี้ ในเมื่อสูตรเดินต่อเราก็ต้องใช้งานกันต่อนะครับสำหรับสูตรนี้มาดูกันเลยนะครับสูตรและก็วิธีการคำนวณนะตั้งแต่งวดแรกเลยนะครับ เผื่อเพื่อนๆที่เข้ามารับชมใหม่นะครับยังไม่ได้ดูข้อมูลเนาะ สูตรนี้เริ่มงวดแรกนะครับตำแหน่งบวกของสูตรใช้ตำแหน่งหลักหน่วยบน2ครั้งนะครับ หลัก10เลขหน้าครั้งที่2 1ครั้งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้งหลัก10เลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งบวกด้วย1ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า1ครั้งนะครับ4บวก4ได้8ผลบวกก็จะได้เท่ากับ8บวก4ได้12 12บวก8ได้20 20บวก8ได้28 28บวก1ได้29นะครับก็จะได้9จากนั้นบวก1คงที่ได้เท่ากับ10ได้0งวดแรกนะครับได้วิ่ง90นั่นเองนะครับงวดแรกโทษที90นะครับรางวัลเลขท้าย2ตัวบนออก79นะครับสูตรนี้งวดแรกเข้าที่เลข9หลักหน่วยบนนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรสร้างมาในตำแหน่งหลักหน่วยบนนะครับก็เดินมานะในงวดแรกที่ลงข้อมูลนะครับเดินตำแหน่งหลักหน่วยบนอยู่นะครับ งวดที่2ในการลงข้อมูลนะครับหลุดเข้าไปในตำแหน่งหลัก10บนนะครับงวดนี้ได้วิ่ง1 2นะ และก็งวดที่ผ่านมานะครับเป็นการเดินของสูตรงวดที่3นะครับ มาดูการบวกของงวดที่ผ่านมานะครับผมจับชุดให้ด้วยนะครับนะแต่ว่าพลาดไปนะไม่ได้จับ นะครับนะ ตรงนี้ไปจับคู่กับ สูตรไหนเอ่ย7กับ3นะครับสูตรนี้หลุดไปนะครับนะสูตรที่นำไปจับนะครับนั้นหลุดเนาะดังนั้นก็พลาดไปนะครับ ก็มาแค่ ตัวนี้ตัวเดียวในตำแหน่งหลักร้อยบนเนาะ งวดที่ผ่านมานะครับผลบวก2บวก6ได้8 8บวก3ได้11 11บวก3ได้14 14บวก1ได้เท่ากับ15จากนั้น5บวก1คงที่ได้6นะครับ งวดที่ผ่านมาก็วิ่ง5 6รางวัลเลขท้าย2ตัว3ตัวบนนะครับออก690นะสูตรมาเดินในตำแหน่งหลักร้อยนะครับก็จะต้องเป็นสูตรเลขเด่น110หน่วยนะครับงวดนี้เดินเป็นงวดที่3ขอให้งวดนี้เดินต่อเนื่องไปอีกสักงวดละกันนะครับสำหรับสูตรแรก เรามาดูกันเลยนะครับสูตรนี้ ผลรางวัลที่1นะครับ205690 205690นะครับ2ตัวล่าง60เลข ออกแปลกๆนะครับงวดที่แล้ว1งวดที่แล้ว1617งวดที่นี้6090นะครับนะ ดีไม่ออก60บนล่างเลยนะครับนะเลข9กับเลข6นะใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ เลขหน้าครั้งที่1885นะครับ ครั้งที่2 747นะ747เลขมหัศจรรย์นะครับ9มานะอย่าลืมนะครับ789นะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ137และก็070นะครับดูแล้วงวดนี้เลข7นะครับ เลข7เยอะนะ1 2 3ตัวนะครับเลข8กับเลข0นะครับเลข0ก็มี3ตัวนะครับแล้วก็เลข8นะครับเป็นตัวรอง780นะครับนะในงวดนี้เลขเด่นนะครับนะ780นะ เรามาบวกกันเลยนะครับ ใช้ตำแหน่งหลักหน่วยบน2ครั้งนะหลัก10เลขหน้าครั้งที่2หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2หลัก10เลขท้ายครั้งที่1บวก1คงที่0บวกกัน2ครั้งได้0ผลบวก0บวก4ได้4 4บวก7ได้11 11บวก3ได้14 14บวก1ได้15นะครับบวก1คงที่ได้6งวดนี้ได้ตัวเดิมนะครับก็ถือว่าตัวเลขสวยอยู่นะครับนะเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้คลิปแรกนะครับก็อย่าลืมเก็บเซฟข้อมูลนะครับนำไปวิเคราะห์พิจารณากันนะครับในทุกๆคลิปด้วยเนาะแล้วก็นำนะครับนำข้อมูลทุกๆคลิปไปวิเคราะห์แล้วก็พิจารณานะเพื่อนๆนะอย่าไปเลือกดูเป็นคลิปๆไปนะครับนะ ให้นำทุกๆข้อมูลแล้วก็ไปวิเคราะห์พิจารณากับสูตรตำแหน่งนะครับปักหลักทุกๆสูตรนะครับนะ ในงวดที่แล้วเราจะเห็นว่าตำแหน่งหลักเลข6นะครับ สูตรวิ่งนะครับ ตรงไปอยู่ในตำแหน่งหลักร้อยนะครับนะแล้วก็ตำแหน่งหลักหน่วยนะครับนะในการเด่นนะครับนะ ในงวดนี้ ก็ได้56นะแต่เรายังไม่รู้ว่านะครับสูตรเลขปักหลักนั้นจะอยู่เด่นนะครับในตำแหน่งใดนะครับก็เก็บข้อมูลแล้วก็รอไปเทียบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็เริ่มข้อมูลแรกกันแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ